เนื่องจากโรงเรียนในโครงการส่วนใหญ่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกล และพบปัญหาการขาดแคลนครูคอมพิวเตอร์ เพราะครูมักลาออก ย้ายบ่อย ส่งผลให้การพัฒนา ICT ในการเรียนการสอนขาดความต่อเนื่อง
โครงการมหาวิทยาลัยราชภัฏสนองพระราชดำริเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา เป็นโครงการที่เราได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะทำเป็นโครงการนำร่อง ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ7แห่ง เพื่อไปช่วยเหลือโรงเรียนในโครงการที่อยู่ห่างไกลนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนตชด.นะคะซึ่งอยู่แถวชายแดนนะคะโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับพระ และโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยจะโดยทั่วไปก็จะมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนครูเฉพาะทางหรือว่าครูชำนาญการนะคะทำให้การพัฒนาของโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร แล้วก็เราคิดว่าถ้าเกิดมีมหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่ไปให้การช่วยเหลือทางด้านวิชาการ ให้คำแนะนำแล้วก็ดูแล ช่วยเหลือโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะทำให้โรงเรียนเนี่ย มีการพัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนที่ดีขึ้น เราก็ได้ไปคุยกับอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏ7แห่งนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่โรงเรียนของเราตั้งอยู่เนี่ยนะคะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง7แห่งนะคะก็ได้มาให้การช่วยเหลือโรงเรียน 22 โรงเรียนที่ มีความต้องการการช่วยเหลือทางด้านวิชาการนะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ท่านกรุณาให้โอกาสมหาวิทยาลัยราชภัฏเข้าร่วมโครงการมหาวิทยาลัยราชภัฏสนองพระราชดำริ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ จากการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง7แห่ง ได้เข้าร่วมโครงการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสนองพระราชดำริ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา นั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏ ทั้ง7แห่งได้รับประโยชน์3ประการนะคะ ประการแรกก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นได้ทำพันธกิจ ช่วยโรงเรียนชนบทตามหลักปรัชญาของมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ประการที่สองก็คือมหาวิทยาลัยนั้นได้ทำการพัฒนาการจัดการศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตค่ะโดยการให้นักศึกษาครูเนี่ยได้รับการพัฒนาการใช้ ICT ในการเรียนการสอน และให้นักศึกษาครูนี้นำความรู้ทางด้านการประยุกต์ใช้ ICT ในการเรียนการสอนเนี่ยออกไปพัฒนาให้กับครูและนักเรียนในโรงเรียนชนบทค่ะ ประการที่3นะคะประการสุดท้าย มหาวิทยาลัยราชภัฏที่เข้าร่วมโครงการนั้น ได้เป็นเครือข่ายเป็นตัวกลางในการเผยแพร่กระจายกิจกรรมดีๆที่ฝ่ายโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำรินั้นได้คิดค้นขึ้น เพื่อเผยแพร่ให้กับโรงเรียนต่างจังหวัดและโรงเรียนที่อยู่ชนบทนะคะ พลังขับเคลื่อนที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือรากฐานความเป็นมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ต้องขอเรียนว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏ มีรากฐานมาจากการเป็นวิทยาลัยครูค่ะ และในการเป็นวิทยาลัยครูนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ ทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนชนบทมานับเป็นเวลามากกว่า100 ปีค่ะ ก็เลยคาดว่าความสำคัญตรงนี้จะส่งผลให้การดำเนินโครงการช่วยเหลือโรงเรียนชนบทของมหาวิทยาลัยราชภัฏประสบความสำเร็จด้วยดีค่ะ
กิจกรรมดังกล่าวดำเนินการในลักษณะนำร่อง 2 ปี กับมหาวิทยาลัยราชภัฏ 7 แห่ง และโรงเรียนในพื้นที่ 22 แห่ง หากประสบความสำเร็จด้วยดี จึงจะถ่ายทอดผลงานและขยายผลไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏและโรงเรียนอื่นๆต่อไป